บัตรเดบิตธนาคารกสิกรไทยของเราหมดอายุนะครับ เราจะสมัครใหม่โดยไม่ต้องไปที่ธนาคารครับ เราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ผมมีวิธีสมัครแบบละเอียดมาบอกนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมีบัญชีเดิมนะครับ แล้วก็ต้องมีแอป kplus นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เปิดไปที่แอปของ kplus ขึ้นมาได้เลยนะครับ ที่เราเชื่อมต่อบัญชีเดิมไว้นะครับ แล้วก็มาที่บัตรเดบิตนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงขวามือด้านล่างนะครับ ให้กดเข้ามาเลยนะครับ พอมาหน้านี้แล้วนะครับ ให้กดไปที่ สมัครบัตรเดบิตนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดสมัครได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ฟ้าๆเขียวๆนี่แหละครับ แล้วก็เลือกบัญชีที่เราได้เชื่อมต่อไว้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ให้กดต่อไปได้เลยนะครับ พอกดต่อไปนะครับ ก็จะมีบัตรให้เลือกมากมายนะครับ ก็ แล้วแต่ท่านเลยนะครับ ที่ต้องการอยากได้บัตรว่าจะเอาแบบไหนนะครับ มีประกันไม่มีประกันนะครับ เดี๋ยวผม ขอเลือกเป็นบัตรแบบธรรมดานะครับ ตรงนี้นะ ก็กดไปเลยนะครับ ก็ค่าธรรมเนียมนะครับ ออกบัตรใหม่ก็50 บาทครับ แล้วก็ จะเสียค่าธรรมเนียมรายปีนะครับ เป็นราคา 250 บาทนะครับ ตัว ประมาณนี้นะครับ ให้กด ไปที่ ยอมรับนะครับ ตรงนี้ เล็กๆนะครับ แล้วก็กดต่อไปได้เลยนะครับ ครับ ก็มันจะมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ใส่รายละเอียดในการจัดส่งนะครับ เป็นที่อยู่ของเราปัจจุบันนะครับ ย้ำนะครับว่าต้องเป็นปัจจุบันเท่านั้นนะครับ ที่เราสามารถจะรับบัตรด้วยตัวเองได้นะครับ พอ เราใส่ข้อมูลครบถ้วนแล้วนะครับ ให้กดต่อไปได้เลยนะครับ ตรงข้างล่างนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นประเภทบัตรของเรานะครับ ที่เลือกไว้นะครับ ก็จะเป็นชื่อนามสกุลของเรานะครับ แล้วก็หมายเลขบัญชีนะฮะต่างๆนะครับ แล้วก็รายละเอียดในการออกบัตรนะครับ แล้วก็ ค่าธรรมเนียมรายปีนะครับ ต่างๆนะครับ ก็จะรวมอยู่ตรงนี้หมดนะครับ ก็ถ้าเช็คข้อมูลแล้วถูกต้องนะครับ ให้กดต่อไปได้เลยนะครับ พอกดต่อไปนะครับ หน้าตาก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ สามารถกดยืนยัน ได้เลยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่สมัครแต่ผมได้สมัครไว้แล้วนะครับ ก็จะไม่กดอีกครั้งนะครับ จะไม่กดยืนยันนะครับ เพราะว่าผมได้สมัครไว้แล้วนะครับ ครับ หลังจากที่สมัครไว้ผ่านไปนะครับ ทางธนาคารได้ส่งเป็นบัตรเดบิตมาให้นะครับ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ข้างในนี่ ก็เป็นบัตรเดบิตเพียวๆเลยนะครับ ไม่มีสมุดให้นะครับ ข้างหลังก็จะเป็น คู่มือการเปิดการใช้งานนะครับ ก็ไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะครับ ท่านใดที่เปิดใช้งานแล้วนะครับ ก็ไปเปลี่ยนรหัสที่ตู้ ATM ได้นะครับ ภายใน 90 วันนะครับ ก็สามารถไปเปลี่ยนรหัสกันได้นะครับ นี่นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ที่เขาส่งมาให้นะครับ ก็ศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ